รณรงค์ให้คนไทยหันมารู้จักกล้วยไม้ เพื่อให้ผู้ผลิตได้แสดงศักยภาพการเพาะปลูกอย่างเต็มที่ และเพื่อให้ประชาชนได้รู้จักกล้วยไม้ไทยมากขึ้น โดยรัฐบาลก็เตรียมจัดพื้นที่ข้างทำเนียบรัฐบาลนำร่องเปิดตลาดกล้วยไม้ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ ก่อนจะขยายกิจกรรมไปสู่พื้นที่อื่นๆ ติดตามรายงานจากคุณพิมยาดา ภัทรีพีรากรค่ะ
กล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆที่ถูกนำมาประดับตกแต่งภายในทำเนียบรัฐบาลสะท้อนถึงการที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อกล้วยไม้ไทยมากขึ้นซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทยและเป็นดอกไม้ซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกและเตรียมจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาตลาดกล้วยไม้และส่งเสริมช่องทางการตลาดให้แก่ผู้ค้ามากยิ่งขึ้น การเปิดตลาดกล้วยไม้บริเวณข้างทำเนียบรัฐบาลในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ถือเป็นการนำร่องเพื่อให้ผู้ผลิตได้แสดงศักยภาพเทคนิควิธีการจัดการด้านการเพาะปลูกกล้วยไม้พันธุ์ไทยและเป็นการสร้างเครือข่ายให้แก่ผู้ค้ากล้วยไม้คุณภาพให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
เมื่อมีตลาดกลาง ที่จะซื้อขายกล้วยไม้กันได้ นะมีการพบปะระหว่างผู้ซื้อผู้ขายผู้เจรจาระหว่างต่างประเทศให้ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ย ในส่วนของ ตลาดซื้อขายกับตลาดกลางเนี่ยเราจะใช้ จุดที่อตก.เป็นสถานที่ที่อตก.ได้เคยสร้างไว้แล้วก็บางส่วนก็เริ่มดำเนินการเรื่องกล้วยไม้ไปแล้วแต่ว่า เราจะพัฒนาให้มันมีศักยภาพสูงยิ่งขึ้น
รัฐบาลยังมีแนวคิดที่จะขยายผลการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้กล้วยไม้เป็นที่สนใจในวงกว้างมากขึ้นโดยเตรียมการเปิดตลาดกล้วยไม้เพิ่มเติมบริเวณองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือตลาดอตก.โดยการจัดให้เป็นตลาดกลางกล้วยไม้เพิ่มศักยภาพของผู้ผลิตให้มากยิ่งขึ้นรวมถึงขยายไปสู่พื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ
แสดงว่าศักยภาพของเรามีแค่ไหน ศักยภาพในการ ผลิตกล้วยไม้ที่ดีศักยภาพในการใช้กล้วยไม้ศักยภาพในทางเทคนิคนะฮะ ความหลากหลายทางชีวภาพของเรา มีตลาดกล้วยไม้นะครับ มีการพบกันระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย ระหว่างประชาชนที่สนใจเรื่องพวกนี้ ก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการ ให้ความรู้ เกี่ยวกับพันธุ์เกี่ยวกับวิธีปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยไม้วิธีการที่จะจัดการหลังการเก็บเกี่ยววิธีการที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับการส่งออกต่างๆเหล่านี้
การจัดตลาดกล้วยไม้เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายทำให้กล้วยไม้ไทยเป็นที่สนใจของประชาชนมากขึ้นและถือเป็นอีกความหวังให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ได้เพิ่มช่องทางขยายตลาดจากสัดส่วนการบริโภคกล้วยไม้ในประเทศไทยอยู่ที่ร้อยละห้าสิบและการส่งออกอีกร้อยละห้าสิบพิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว เอ็น บี ที